สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกกล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้านี่เราก็แช่น้ำไว้ละ มันกำลังออกราก ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันออกหลายๆแง่ง มันยาวอย่างนี้เราก็ตัดเลยค่ะ ตัดออกเลย ตัดออกเลยนะคะ ตัดออกเลย แต่บางคนเขาจะตัดถึงตรงนี้แล้วเขาก็จะคว้านตรงกลาง แล้วมันก็จะแตกออกมา เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ทำไมถึงคว้านตรงกลาง เพราะไม่ให้มันออกอันเดียว เขาให้ออกข้างๆ เนี่ยค่ะ จิ้มเลย จิ้มเลยนะคะ คือไม่ให้มันออกยอดเดียว นี่ค่ะ ก็กวาดดิน ค่ะ วางลงไป แล้วก็ถม แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม เดี๋ยวเขาก็จะออกข้างขึ้นมา ออกข้างขึ้นมา เราก็ตัดสับหัวมันไปปลูกที่ใหม่ก็แยกออกมา มันจะออกหน่อค่ะ ประมาณนี้ อันนี้เราก็สับทำฝุ่น ทำฝุ่นทำปุ๋ย มันไม่ยากค่ะ ต้นกล้วยเราจะได้หลายๆหน่อ เราก็คว้านตรงกลางนี่ออกค่ะ คว้านตรงกลาง แล้วเราก็รดน้ำ เดี๋ยวหน่อเขาก็ออกข้างๆ เราก็ค่อยขุด เดี๋ยวไปดูการขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ